พร้อมแล้วบอกนะ เอาเลยค่ะ แก้มบุ๋มค่ะวันนี้มาร่วมงานของ ไอ ซี เอส กับการที่แบบว่าเขาเรียกรวม item beauty มาไว้ในจุดเดียวเป็นไงบ้าง
จริงๆก็สนุกนะคะ เพราะว่าใครที่แบบว่าชอบดูแลตัวเองหรือว่าชอบเรื่องของ
อืม
beauty ต่างๆอะไรเงี้ยก็คือครบวงจรทุกอย่างเลยที่นี่นะคะ ก็ทั้งภายนอกภายในทุกอย่างก็คือครบจบ
อืม เห็นว่ามางานวันนี้เขามีกิจกรรมให้แบบว่าจับตรงนี้ด้วย เราก็ไปจับมาแล้ว
เราไปจับมาแล้วเราดูเป็นคนแบบขี้งกและโลภมาก
เออ
เขาบอกว่าใช้นิ้วได้ใช่ไหมคะทัพพีไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่านิ้วเราสำคัญกว่า
เอออ่ะแล้วเมื่อกี้พูดถึงเรามีการโชว์ trick ในเรื่องของการดูแลตัวเองบนเวทีทั้งในเรื่องของการทาลิปเอาเรื่องการดูแลผิวเราก่อน ส่วนตัวเรามีเทคนิคยังไงบ้างในการดูแล
จริงๆเทคนิคในการดูแลผิวของหนูก็คืออย่างที่หนูบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือทำเรื่องของความทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะก็คือเช็ดให้มันสะอาดต่อให้มันแบบตีสองตีสามแล้วยังไงก็คือจะไม่มีการแช่หน้าจนถึงเช้าเลยทั้งสิ้นก็คือต้องทำความสะอาดแล้วก็บำรุงผิวก่อนนอนจะทามากทาน้อยแต่ว่ายังไงก็ต้องทาค่ะดูแลตัวเอง
อืม อืม แล้วส่วนในเรื่องของทริคการแต่งหน้าล่ะเพราะว่าเวลาเราไลฟ์สดเราก็เหมือนแบบแต่งสดๆเลยอย่างเงี้ย
ที่การแต่งหน้าจริงๆอ่ะ อาจจะไม่ได้มีทริคอะไรเยอะไหมก็แบบช่วงนี้แบบตรงนี้มันมีแบบว่าจุดที่บกพร่องเราก็อาจจะปกปิดตรงส่วนนั้นหรือว่าเพิ่มเติมตรงส่วนที่แบบมันขาดหายไปอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะแต่เกิดว่าทริคอื่นๆก็อาจจะแบบยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมจริงๆแล้วว่าถ้าทริคอ่ะอยากจะบอกว่าให้ทุกคนอ่ะแบบดูว่าเอ้ยของตัวเองอ่ะตรงนี้มากตรงนี้น้อยตรงนี้ต้องเติมหรือตรงนี้ต้องแบบว่าพอก่อนอะไรเงี้ยอยากให้แบบว่าไปดูตรงนั้นแล้วก็ปรับใช้กับตัวเองมากกว่า
อืม อืมสุดท้ายฝากเชิญชวนหน่อยงานวันนี้
ค่ะก็ฝากเชิญชวนนะคะเกิดใครนะคะที่มีความชอบเรื่องของ beauty ต่างๆนะคะก็อย่าลืมนะคะมาที่ ไอ ซี เอส นะคะ Beauty นะคะงานเนี่ยเขามีจัดยาวถึงสิบสองวันเลยแล้วก็กิจกรรมดีๆเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีส่วนลดเยอะมากๆแล้วก็ยังมีกิจกรรมแบบว่าได้ร่วมแบบว่าแฟนมีตต่างๆด้วยนะคะไงก็ติดตามค่ะต้องมาให้ได้
อ่าอ่ะคอนเทนต์ล่าสุดเลยฮาโลวีนเป็นยังไงที่แต่งตัว
เป็นผี
ใช่
เป็นผีลูกผสมไม่รู้จะเป็นเรื่องไหนดี
<laughs> เออ
ตอนแรกจะเป็นนางชฎาแต่ว่าชุดมาเป็นชุดไทยก็เลยแบบผสมผสมอยู่ค่ะก็แปลกดีค่ะ
อืม เออ แล้วเป็นไง
ก็ไปลากน้องๆแบบที่แบบเคยเล่นนางชฎาด้วยกันอะไรเงี้ยก็แบบว่าให้แบบว่ามาร่วมงานกันอะไรเงี้ยแบบมาเจอกันอะไรเงี้ยค่ะก็สนุกดีค่ะวุ่นวาย
อืม แล้วคือแล้วคือพี่พีทเองก็คือยอมตกลงง่ายๆเลยแบบว่าแต่งไปเลยก็ได้
เขาอยาก เขาอยากแต่งมากเขาเหมือนมิติใหม่ในชีวิตที่เหมือนแบบอยู่ดีๆก็ได้แบบถ่ายแบบว่าเขาเรียกอะไรอะเป็นแฟนซีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือเขาไม่มีอิดออดเลยตอนที่เราบอกไว้ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะแต่งธีมผีนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเดินไปนั่งแล้วให้ทุกคนแต่งหน้าให้เขา
เออ
ทันที
เออ
ก็เลยบอกว่ายืนไปเลยเป็นตัวยืนไปเลยหนูก็เลยเดินไปทำนู่นทำนี่กินข้าวเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม แล้ว feedback เป็นไงบ้างวันเกิด
ก็สนุกดีค่ะก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่พีเขาก็ joy อ่ะเขาก็มีความสุขของเขาอ่ะล่าสุดตื่นเช้ามายังโทรมาปรึกษากับผู้จัดการว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องทำยังไงกันต่อไปในส่วนของต่อไปไม่แน่ใจว่าปรึกษาใน part ของแบบว่าเรื่องการตลาดหรือว่าปรึกษาว่าธีมอะไรต่อ
เอ
เหมือนว่าอยากแต่งอีก
เหมือนเหมือนเขาเริ่มติดใจเหรอ
เขาติดใจในขณะที่ชะนีแบบเสื้อผ้าหลุดลุ่ยละลงระยางไปหมดแล้วก็คือแบบลุงลังไปหมดแล้วเขาชอบ
เออ อืม
ดูเขาชอบ
เขามีแบบว่า request ไหมแบบอยากทำคอนเทนต์นี้อยากทำแบบนี้
อยากทำแบบแบบไหนเออ
ยังไม่มีแต่ถ้าเกิดเริ่มเสพติดเรื่องของธีมแล้วหนูน่าจะเหนื่อย
เออ
ตอนนี้ยังค่ะภาวนาว่าอย่า
เออ
ภาวนาว่าอย่า
มันเป็นเพราะเราคายตะขาบหรือเปล่าพี่แก้มบุ๋ม
เขามีตะขาบของตัวเองหรือเปล่า
พกมาเอง
หนูว่าเขาน่าจะพกมาเองนะคะ
เออ
เขาเหมาะกับไปอยู่กับแม่ลี
เออ
คือสองคนนี้ถ้ามาในมุ่งในแบบว่า influ หรือว่าแบบว่าทำจริงๆแล้วแม่อายุน้อยกว่านี้หนูว่าเป็นเบอร์ต้นๆในขณะที่เรานั้นแบบอิดออดมากแบบไม่ไหวขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแบบเขาชอบเขาชอบกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีค่ะก็ เหมือนเปิดโลกให้เขาอีกอีกด้านหนึ่งให้เขาแบบผ่อนคลายได้สนุกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะทีนี้ขอย้อนทริปที่ไปเที่ยวเป็นไงบ้าง
ทริป
เกาหลีเกาหล
เกาหล
เกาหลี เกาหีลีเกาหลีไปกับแม่พี่พีด้วยค่ะแล้วก็น้องก็
ี
ก็ได้ไปสนุกแหละก็หนูส่วนใหญ่ก็ไปไปซื้อของ
เออ
บ้าซื้อของ
เออ
คือไม่ทำอะไรไม่ได้ออกไปเที่ยวในเมืองในเมืองอะไรก็คือซื้อของอย่างเดียว
อืม
ไปเก็บของเล่นไหมวะ
ไปกดตุ๊กตา เป็นแบบชีวิตจิตใจแต่ล่าสุดก็แบบกดได้แบบไม่ค่อยได้เท่าไหร่เปลี่ยนขาเปลี่ยนขาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเหมือนกัน
อืม
ช่วงนี้มันเป็นขาลงเหรอ
เป็นเป็นขาแบบขาอ่อน <laughs> ขาหมดแรงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเศร้าอยู่แต่ก็เออไม่เป็นไร
อืมเห็นว่าไปเกาหลีก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดเป็นเรื่องราว
เรื่องราว
มีเรื่องราวเกิดขึ้น
มันเป็นยังไงเล่าหน่อย
ซื้อของใช่ไหมคะเวลาเราไปเราก็จะได้ tax free สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็ยื่นยื่นเอ่อยื่นยื่นใบเสร็จให้ยื่นทุกอย่างให้ยกเว้นพาสปอร์ตแล้วตรงนั้นนะมันเป็นเหมือนว่าเป็นแบบไกลอ่ะมันเป็นแบบ
อืม อืม
outlet ซึ่งมันห่างจากที่เราอยู่อ่ะประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงเรารู้ตัวตอนที่เรากลับมาแล้วมันปิดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยมันได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยโชคดีว่าตอนนั้นน่ะเรามีไกด์ด้วยคือไกด์ยังไม่ได้ให้ทำอะไรนะให้ขับรถให้ <laughs> แบกของ นั่นแหละค่ะแล้วก็แบบเขาก็แบบช่วยก็เลยติดต่อว่าเออไป ไปแจ้งความก่อนต้องเข้าไปแจ้งความตำรวจมาเต็มไปหมดแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปสถานทูตไทยถ้าเกิดไปออกพาสปอร์ตขาวอะไรเงี้ยเราก็แบบเตรียมการทุกอย่างสุดท้ายก็คือเขาว่าลืมคืนพาสปอร์ตเราเฉยๆแค่นั้นค่ะเขาก็เลยให้มอไซค์วิ่ง
อืม
อืมตอน
ก็เลยได้กลับมาไม่ได้พาสปอร์ตขาว
ตอนนั้นเราตกใจไหมตอนที่ยังไม่รู้ว่าร้านเขาลืมคืน
ดีใจคิดว่าไม่ต้องกลับแล้วบ้านอ่ะ <laughs> คิดว่าได้อยู่ต่อช้อปปิ้งต่อ
เออ
คือดีใจ
เราไม่มีแบบ panic สักนิดเลย
ไม่ค่ะแต่ว่าเพิ่งมา panic ที่หลังว่าถ้าเราได้พาสปอร์ตขาวแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นประวัติเราเสียหรือเปล่าเราจะเข้ายากหรือเปล่ารอบต่อไปอะไรเงี้ยอันเนี้ยกลัวเพิ่งมาคิดตอนหลัง
เออ
แต่ตอนนั้นอ่ะอุ้ยดีใจไม่ทันก็ดีนะได้อยู่ต่อ
แต่คุณพี่เขาก็หัวเราะฉ่ำเหมือนกันนะพี่บุ๋ม เขาขำเราตลอดเลยอ่ะมีเหตุการณ์
โอ้ จริงๆและเห็นไหมเขาก็คือคนที่ยกกล้องขึ้นมาถ่ายแล้วมือถือขึ้นมาถ่ายในขณะที่เราคงไม่ได้กลับหรอกคงไม่ได้กลับหรอก เขาก็สนุกสนานเขาก็แบบมีคอนเทนต์เล่นเนาะอะไรอย่างเงี้ย ลงรูปให้เรานะเราไม่ได้เป็นคนลงเองนะ
อ๋อ
ถ่ายรูปหน่อยหนูถ่ายรูปหน่อย <laughs> คือหน้าแบบ ยังไม่กลับอีกเหรอห้าทุ่มกว่าแล้วนะ ประมาณนั้นค่ะมันก็สนุกดี
เดี๋ยวนี้เขาเป็นคนเดี๋ยวนี้เขาเป็นคนจัดแจงแล้วเหรอแบบต้องลงคอนเทนต์ให้แล้วเหรอ
เขาก็เขาคงอยากให้เรามีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลบ้างแหละเพราะว่าเราบางทีเราก็เงียบเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่พีก็คือเขาดู joy เขาไม่ได้ดูแบบว่ากังวลกับการที่แบบว่าเราลืมพาสปอร์ตหรืออะไรเลย
ไม่กังวลค่ะไม่กังวลเขาก็แบบเขาก็พาเราไปแบบตามที่ต่างๆเขาคงเขาคงชินมั้ง
อืม
ชินกับการแบบเดี๋ยวนี้ว่าทำของหายอีกแล้วหรอเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่มันมีบางคอมเมนต์ที่ผมเขาบอกว่าเอ้ยสงสารพี่พีชจังเลยเราแบบสะเพร่าอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเรื่องปกติค่ะเขาต้องอดทน
<laughs> ไม่แต่แค่บุญต้องอดทน
ไม่ก็ไม่มีอะไรก็ ก็ไม่รู้อ่ะมันคนเรามันก็ผิดพลาดได้ไหมอ่ะก็ไม่ใครอยากลืมอ่ะไม่มีใครอยากลืมป่ะหนูสาทำสิบปีหนูก็ไม่อยากทำใหม่หรอกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมไม่ได้สับเพร่าแต่ว่าบางทีพอเราไปซื้อของหลายๆร้านสมมติว่าเราไปวันหนึ่งประมาณหกเจ็ดล้านอย่างเงี้ยหกเจ็ดล้านสิ่งที่เราต้องรับกลับจากจากร้านค้า
อืม
มันก็คือคูณสามเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเงินสินค้าหรือว่าจะเป็นเรื่องของบัตรที่เราเสียบไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันหลายอย่างมากบางทีมันก็อาจจะมีผิดพลาดได้บ้างอะไรเงี้ยมันก็ครั้งแรกค่ะแต่ก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกกับการลืมของหรือว่าทำของหายอะไรเงี้ยเนาะ
อืม อืมไปทริปครั้งนี้ได้มี
นั่นแหละ
moment sweet กันบ้างไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีน้องโซ
เออ
น้องเกาหลีกลับมาหรอหรืออะไร
เออกลับมาแบบเออ
ไม่มีมีแต่วันแดงเดือดทุกๆวัน <laughs> ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีไม่มี ไปเที่ยวยังไม่ค่อยได้เที่ยวเลยทุกวันเนี้ย
อืมก็คือเหมือนแผนเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้
นั่นแหละ
ไม่ได้ขยับ
รีบร้อน
เหมือนเหมือนจะมีแผนนะแต่ก็ไม่ได้
อ่า
plan อยู่ดีไม่ไม่มีแผนก็ยังไม่มีแผนก็ ก็ตามสะดวกแล้วกันพี่พีแล้วแต่เขาเลยอะไรเงี้ยค่ะ
แต่แต่เราเริ่มหรือยังพี่บุ๋ม
ยังอยากมีไหม
เออปฏิบัติการหรือยัง
เริ่มอยากมีน้อยลง
<chuckles>
มันเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานก็เหนื่อยแล้วเนอะเราดูแลใครอย่างเงี้ยแค่เราแบบเราลองเล่นอะเมื่อวานอะอุ้มตุ๊กตาแล้วทำงานมันยังลำบากเลยยังต้องผูกเอวไว้อะไรเงี้ยมันแบบรุงรังไปหมดอะไรเงี้ยแล้วเราเองก็พลุงพลังของเยอะอยู่แล้วถ้ามีลูกเข้ามาอีก
ยังไง
ลูกน่าจะน่าสงสารอยู่นะ
<chuckles>
<laughs> นั่นแหละ
ไม่ได้สงสารเราสงสารลูก
สงสารลูกอยู่นะ
แต่มันเป็นเพราะว่าเราแบบไลฟ์ดึกเช้าดึกเช้าเช้าดึกเช้าดึกไหมมันเลยรู้สึกว่าฉันทำงานหนักเกินไปฉันไม่มีเวลาอย่างนี้หรอก
อืม
แต่มันไม่มีใครบังคับเราไงมันก็คือความสุขเราที่เราได้ทำงานอีกอยู่ดีนั่นแหละแต่ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละแต่ว่า มันมันก็ต้องแลกเนอะเราก็ต้องทำงานอ่ะ
แต่พี่พี่ก็คือไม่ได้มีเร่งว่ามันต้องถึงเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีแต่นั่งถามกันว่าหนูอยากมีจริงๆป่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงหรือว่าเราจะไม่มีกันดีหรือยังไงดีนะ
เขาก็แกล้งหยอดหรือเปล่าครับพี่แก้มบุ๋มแบบ
ไม่นะคะไม่น่าไม่น่าจะแกล้งน่าจะคิดจริง <laughs> เขาไม่น่าจะแกล้งหยอดเพราะว่าโดยแบบอย่างตอนแรกที่บอกกันว่าเขาไม่ได้คิดจะแต่งงานตั้งแต่แรกแล้วในชีวิตเราเองก็ไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานในชีวิตแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีลูกเหมือนเขาเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะมีลูกอะไรเงี้ยอันนี้ก็คงแบบ ยื้อเวลาต่างคนต่างยื้อเวลาให้นานที่สุดมั้งคะให้แบบมีเวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืมแต่ทางผู้ใหญ่ก็ไม่ไม่ได้เร่งรีบเหมือนกัน
นิดนึง
เร่งแหละแต่เราไม่เร่งตัวเอง
นิดนึงทั้งของเราแล้วก็ของทางบ้านพี่พีทนิดนึง แต่ว่าเราสองคนก็ลอยๆอยู่
<laughs> เราหนีปัญหาอยู่เหรอ
เหมือนทำเหมือนหนีปัญหาไปวันๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะโอเค
ขอบคุณค่ะ
แล้วว่าคุณมีปัญหา